ที่ตำรวจไซเบอร์บอกว่า หลักฐานไม่พอในการที่จะไปขอออกหมายจับ หลักฐานไม่พอนะครับทั้งที่เป็นเว็บพนันรายใหญ่เป็นที่รู้จักกันทั้งประเทศ สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับมาวิเคราะห์คดีที่ตำรวจไซเบอร์บอกว่า หลักฐานไม่พอในการที่จะไปขอออกหมายจับ นะครับเว็บพนันที่ดาราคนหนึ่งเขาเป็นคนเปิดประเด็น หลักฐานไม่พอนะครับทั้งที่เป็นเว็บพนันรายใหญ่เป็นที่รู้จักกันทั้งประเทศผมเชื่อว่าตำรวจไซเบอร์ก็รู้จักแต่ทำไมหลักฐานไม่พอสังคมตั้งคำถามว่าตำรวจไซเบอร์ นะเคยไปเก็บส่วยรายนี้หรือไม่ตำรวจไซเบอร์เคยได้รับเงินรับทองจากรายนี้หรือไม่นะครับนะนะครับทำไมตำรวจไซเบอร์จึงไม่มีความสามารถในการไปสืบสืบสวนหาพยานหลักฐานจนออกหมายจับเว็บพนันรายนี้ได้หรือไม่นะครับทั้งที่เป็นเว็บพนันรายใหญ่เป็นที่รู้จักกันทั้งประเทศผมเชื่อว่าตำรวจไซเบอร์ก็รู้จักแต่ทำไมหลักฐานไม่พอสังคมตั้งคำถามว่าตำรวจไซเบอร์ นะเคยไปเก็บส่วยรายนี้หรือไม่ตำรวจไซเบอร์เคยได้รับเงินรับทองจากรายนี้หรือไม่นะครับนะนะครับทำไมตำรวจไซเบอร์จึงไม่มีความสามารถในการไปสืบสืบสวนหาพยานหลักฐานจนออกหมายจับเว็บพนันรายนี้ได้หรือไม่ นะครับทุกวันนี้คนตั้งข้อสงสัยว่าตำรวจ ไซเบอร์เนี่ยนะครับมีส่วนในการเก็บส่วยพนันออนไลน์หรือไม่เต็มไปหมดครับ นะในโซเชียลมีเดียนะครับและการที่คนระดับผู้บัญชาการออกมาพูดแบบนี้มันยิ่งดูแล้วน่าสงสัยยิ่งขึ้นผมเชื่อแล้วครับว่าสิ่งที่สังคมตั้งข้อสงสัยตำรวจไซเบอร์ต้องทำความจริงให้ปรากฏ ผลงานมีอะไรบ้างครับตำรวจไซเบอร์ในการปราบปรามพนันออนไลน์นะครับนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากไว้ ว่าตำรวจมีหน้าที่หาหลักฐานไม่ใช่ให้ประชาชนประชาชนมาชี้เป้าพอชี้เป้าบอกหลักฐานไม่พอก็ไปหาหลักฐานสิครับถ้าคิดจะจับจริงๆทุกวันนี้พนันออนไลน์เต็มบ้านเต็มเมืองตำรวจไซเบอร์รู้เห็นเป็นใจหรือเปล่าประชาชนก็ตั้งคำถามเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับจุกรู